สวัสดีค่ะ ชื่อวิยดาโลจินดาค่ะ เคยเข้าร่วมปฏิบัติธรรมกับ สุรัตนธรรมค่ะ แล้วก็เคยเข้าร่วมปฏิบัติธรรมที่อื่นด้วย ก็มีอย่างเช่นที่สวนโมกกรุงเทพนะคะ ที่เสถียรธรรมสถานก็มีหลายที่อยู่ค่ะ แล้วก็รู้จักสุรัตนธรรม หรือดร.สุรัตน์คลินิกเวชกรรมสุรัตน์รู้จักค่ะ ก็รู้จักจากการที่เรามาร่วมปฏิบัตินี่แหละค่ะ ก็เลยรู้ข้อมูลว่าที่นี่นอกจากให้ธรรมะแล้วก็รักษาจิตใจคือเปิดคลินิกรักษาฟรี1 บาทด้วยอะค่ะ แล้วก็มาครั้งนี้ได้ประโยชน์มากเลยค่ะ เพราะว่า ทำให้เรามาทบทวนตัวเอง แล้วก็มาดูว่า การที่เรามีชีวิตอยู่มีไปเพื่ออะไร สิ่งไหนเป็นสิ่งสำคัญต่อชีวิต เวลาแต่ละนาทีมีค่า คือว่าจุดหมายปลายทางทุกคนเกิดมาแล้วก็ต้องตาย ทีนี้ก่อนตายเนี่ยเราก็ต้องมีความ เตรียมตัวค่ะ แล้วก็ มันก็เหมือนมาให้เราฉุกคิดตัวเองอะว่าเราพร้อมหรือยังที่จะจากโลกนี้ไปนะคะ ขอพูดถึงดร.สุรัตน์นะคะ ท่านเป็นเจ้าภาพที่ จัดมาครั้งนี้ครั้งที่ 760 แล้วก็คือ นอกจากตัวเองทำเองอยู่แล้ว ครอบครัวทำแล้วภรรยาเงี้ยค่ะ ก็ยังเผื่อแผ่มาถึงโอกาสให้กับคนอื่นๆ ให้รู้จักธรรมะ ให้รู้จักเส้นทางธรรม แล้วก็จะได้เป็นที่พึ่งให้กับตัวเอง เป็นการเปิดโอกาสที่ เป็นกุศลผลบุญอย่างยิ่งค่ะก็ขอให้ท่าน มีความเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ประสบแต่สิ่งที่ดีๆต่อชีวิตทั้งครอบครัวเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ